การเรียนพิเศษก็สำคัญนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจในคลาสจริง ๆ ก็ควรจะถามอาจารย์มากกว่าค่ะ เพราะไม่น่าจะไปเสียตังค์เรียนพิเศษเพิ่มอะค่ะ
ถ้าได้เรียนมันก็ดีเหมือนแบบเรียนทันเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
มันอยู่ที่ว่าเราเรียนวิชาอะไรค่ะ ถ้าเป็นวิชาที่เราแบบพอที่จะอ่านเองได้ก็น่าจะอ่าน แต่ว่าแบบถ้าเราคิดว่าเราไม่ถนัดจริง ๆ ก็อาจจะต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเฉพาะวิชาที่แบบว่าไม่ไหวจริงๆแบบเรียนไม่ได้ ไม่ต้องติวทุกวิชาหรือแบบเรียนหนักเกินไป
บางคนก็สามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว บางคนก็ต้องการความรวดเร็ว บางคนก็ต้องการทางลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียนพิเศษก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดี
ถ้าพวกภาษาหรือว่าเป็นวาดรูปร้องเพลงเต้นอะไรเงี้ยก็ควรจะเรียนนะครับ
เด็กบางคนที่แบบว่าเรียนไม่รู้เรื่องจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นตัวช่วยที่ดี
คิดว่าแล้วแต่คนนะคะ คือบางคนอ่ะไม่ต้องเรียนก็ได้อะก็ต้องดูความเหมาะสมของแต่ละคนด้วยค่ะ
นะเมื่อกี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นของน้องๆนะครับ แต่คนสุดท้ายเนี่ยความคิดเห็นพี่ไม่ได้ฟังดูแต่หน้าสวยจังเลย
สวยมาก
สวยมากๆก็เป็นความคิดของน้องๆนะครับ แต่ละคนนะครับว่าจะเป็นต้องเรียนหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆเนี่ยพี่ก็เห็นด้วยนะกับน้องที่เขาบอกว่าให้เรียนแค่เฉพาะวิชาที่เราแบบไม่ถนัดก็พอ
ใช่ครับ
เพราะมันเปลืองเงิน
ช่วยเหลือ
เออใช่
ช่วยตัวเองไม่ได้อย่างนี้ครับเป็นต้น
ถูกต้องแล้วล่ะครับ ยังไงก็สามารถส่งกันเข้ามาได้เมื่อกี้เป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
อย่าลืมส่ง SMS มานะครับที่ 4221441 นะครับ
ครับมาพูดคุยนะทักทายกันได้
ก็ ถูกต้องครับ กับหัวข้อจำเป็นต้องเรียนพิเศษไหมนะครับ พูดคุยกันได้เลย แล้วก็ลุ้นรับนะครับซีดีพี่เบิร์ดอาสาสนุกนะครับ
ใช่เลยครับผมแล้วผมมีคำถามหน่อยครับผมเมื่อกี้เห็น
ครับ
SMS ขึ้นมานะทำไมมันมี animal เข้ามาด้วยเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยครับมีเสือมีช้าง
พี่ก็งงเหมือนกัน
นะผมไม่ได้
นั่งอ่านอยู่
นะไม่ใช่ใช่ไหมแล้วผมอ่านไม่ออกด้วยพี่โบ๊ทเป็นคนอ่านให้ฟังมันยังไง
ใช่ใช่ใช่
คุณไม่ใช่ Animal Planet นะครับ คุณส่งมาผิดแล้ว 4 2 2 1 4 4 1 นะครับผมฝากบอกเพื่อนด้วยก็แล้วกันนะครับโอเคโอเคครับผม
มารับสายปลดปล่อยปลาบปลื้มดีกว่าครับ
โอเค
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่คนดูเป็นไงสวัสดีครับผม
ครับปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อออฟครับ
น้องออฟ น้องออฟเป็นไงบ้างวันนี้ ไปโรงเรียนมาหรือเปล่า
ไปครับ
ไปมา
รีบกลับมาดู Channel V นี่แหละ
โอ้ยสุดยอดอเล็กเขารีบกลับมาดูพวกเราเนี่ย
เอาจริงป่ะเนี่ย
จริงจริงต้องทำตัวคึกๆนิดนึง ตึง <laughs> น้องออฟครับ วันนี้พี่อเล็กเขาป่วย
Oh my god
ช่วยแบบอวยพรให้พี่อเล็กเขาหายไวๆหน่อยเร็ว
ทำไมดีไหมครับน้องออฟครับออฟเรียนอยู่ไหนครับผม
อะไรนะครับ
เรียนอยู่ไหนครับ
เป็นคาเบียนครับ
อ๋อเซนคาเบียน
ครับมัน
รู้จักไหมอ่ะ
I don't know
ไอ้นมนี่โรงเรียนนี้เขาเก่งมากเป็นโรงเรียนชายล้วนด้วย
เก้าอี้
นั่งนั่งนั่ง
ครับ
น้องออฟเป็นไงมีอะไรจะมาระบายไหมครับวันนี้ หรือว่าจะปลาบปลื้มอะไรไหมครับ
ปลดปล่อยพูดเลยครับ
ไม่ครับอยากฟังเพลง
อ๋ออยาก <laughs> วันนี้บอกไม่อยากฟังเพลง
ได้ครับ อยากฟังเพลงอะไรครับ
I Hope ของ FT Island ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
FT Island ได้เลยได้เลย โอเค เดี๋ยวไปฟังเพลงแก้เครียดนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราโชคเดี๋ยวเราเปิดให้ครับ
ขอบคุณครับออฟ
ครับ
ขอบอกมีอีกสายหนึ่ง
เออจริงเหรอ
อ่ะสวัสดีครับ อ้าวสายหลุดไปแล้ว
งั้นเราคุยกับตัวเองกันก่อนครับ
คุยกับตัวเองอะไรคุยกับตัวเองยังไง
พี่ครับเมื่อเช้ากินอะไรมาครับ
อ๋อนี่คุยกับตัวเองใช่ไหม
ใช่
เมื่อเช้าเหรอกินอะไรอ่ะอ๋อเมื่อเช้าพี่กินกะหรี่ปั๊บไก่มา
กะหรี่ปั๊บไก่
อร่อยมากใช่เป็นของพี่ที่ Channel V นี่แหละฝากเขาซื้อ
ฝากเขาซื้อหรือขโมยเขากินครับ
อเล็กขโมยใช่ไหมนั่นน่ะสิพี่ว่าแล้วทำไมของพี่มันหายไปอเล็กขโมยไปนี่เอง
ไม่อเล็กไม่ได้กินมา2 วันแล้วครับข้าวเนี่ย
ไม่ได้กินมา2 วันใช่ไหมนั่นเดี๋ยวเราไปถามน้องคนนี้ดูว่าเขากินข้าวหรือเปล่า2 วันนี้
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า นโม
สวัสดีครับน้องโม
ค่ะค่ะ
ครับน้องโมได้กินข้าวมาหรือเปล่า2 วันนี้เพราะอเล็กไม่ได้กินเลย
ได้กินมาครับ
เขากินมา
ผมเกือบทำเก้าอี้พังเลยอะครับ
น้องโมเป็นไงบ้างจ้าวันนี้
สบายดีค่ะ
สบายดีใช่ไหมเรียนเหนื่อยไหมน้องโมเรียนพิเศษเยอะหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เรียนพิเศษเยอะหรือเปล่าครับ
ไม่เรียนเลยค่ะ
นี่
แสดงว่าเป็นนักเรียนที่ดีเด่นใช่ไหมครับผม
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมถึงไม่อยากเรียนอ่ะเหมือนแบบเพื่อนๆรอบข้างก็น่าจะเรียนกันเยอะไม่ใช่เหรอ
ก็แล้วแต่แม่เขา กลัวเสียได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลัวเสียดายเงินเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนอะ
อะไรนะ
เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนอะ
ค่ะ
นะซึ่งนะครับน้องโมครับผมวันนี้มีอะไรอยากจะปลดปล่อยปลาบปลื้มพูดคุยหรือว่าอยากมาขอเพลงอย่างเดียวครับผม
ก็ ปลาบปลื้มค่ะ
อ๋อจัดไปเลยครับผมนี่คือ30 วินาทีของคุณครับผม
ปลาบปลื้ม คุณครูค่ะคุณครู
เอาเลยครับ
มาเลยครับคุณครูชื่ออะไรครับ
คุณครูสาโรจน์
คุณครูสาโรจน์สอนวิชาอะไรเอ่ย
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเหรอ
ว่ามาเลยครับยังไง
ฝรั่งยังเล็กเรียนได้หรือเปล่า
คุณครูสอนดีค่ะ
คุณครูสอนดีใช่ไหมได้เกรด4เลยเปล่า อ้าว
เกือบค่ะอีกนิดเดียว
ลงมาอีกนิดเดียว
โอเค
นิดเดียวบ้านอะไรเขาเรียก2อ่ะ2จาก4นี่ไป2เลยอ่ะ
ไม่หรอกเนาะ 3.5 หรือ3
อะไรนะคะ
เกรด ของน้องมีเกรด 3.5 ไหมครับหรือว่าเป็น3เลย
3.5
อ๋อเราก็เคยได้ 3.5 ยังไงก็คุณครูนะครับอย่าลืมนะครับน้องเขาปลาบปลื้มแล้วพรุ่งนี้รับรองคุณครูให้จิตพิสัยเต็มชัวร์
น้องโม น้องโมฟังเพลงอะไร
เพลงลองซิงคูล่าค่ะ
เพลงอะไร อ๋อเพลงรองของซิงคูล่าใช่ไหมครับได้เลยได้เลย โอเคครับเดี๋ยวยังไงรอฟังนะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเอาล่ะนั่นก็คือสายทั้งสองสายนะครับที่มาปลดปล่อยแล้วก็ปลาบปลื้มกับพวกเรานะครับยังไงก็ขอย้ำแล้วกันสำหรับหัวข้อ SMS นะครับว่าจำเป็นจะต้องเรียนพิเศษไหมนะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับลุ้นซีดีพี่เบิร์ดแล้วก็รวมถึงทายมาด้วยครับว่าวันนี้โบ๊ทกับอเล็ก ใครจะเป็นผู้ชนะ
นะครับผมในหัวข้อ กีฬานะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับ
ดูจากหุ่นอย่างนี้แล้วก็น่าจะรู้
นะครับผมนะเดี๋ยวเราดูกันแน่นอนนะครับ ช่วงที่ 4 นะจ๊ะ
ได้เลยครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปฟังเพลงที่น้องก็ขอมานะครับ ก็คือเพลง I Hope จาก FT Island นะครับ แล้วก็แสนล้านนาที
เพลงที่สอง พี่เบล
ของพี่เบลสุพลครับ
ไปชมกันเลยครับ
And we try, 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 but we try.